สุภาพสตรีสีขาวแห่งราฟฟอร์ดแอ็บบีย์ แนวเรื่องเล่า สยองขวัญลึกลับดราม่าในยุคศตวรรษที่ 18 ประเทศอังกฤษ ค่ำคืนฤดูใบไม้ร่วงในชนบทนอตติงแฮมประเทศอังกฤษ เมฆคลุมฟ้าอย่างหนักฝนเย็นเยียบโปรยปรายไม่ขาดสาย ราฟฟอร์ดแอ็บบีย์ อดีตวัดเก่าอายุกว่า 600 ปีที่ถูกเปลี่ยนเป็นคฤหาสน์ขุนนางอังกฤษยืนเงียบสงัดอยู่กลางป่า แต่ชาวบ้านไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้เมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้า เพราะที่นี่มีตำนานเกี่ยวกับเจ้าสาวสีขาว ผู้ถูกทรยศในวันแต่งงาน และยังคงวงเวียนอยู่ในปราสาท รอเจ้าบ่าวที่ไม่เคยกลับมา ตอนที่ 1 วันวิวาห์ที่ไม่เคยมาถึง เลดี้เอเวลินวินแฮมบุตรีคนเดียวของท่านดยุคผู้มั่งคั่งถูกมั่นหมายกับเซอร์โทมัสนักรบหนุ่มรูปงามทั้งคู่หลงรักกันตั้งแต่แรกพบ แต่ในคืนก่อนพิธีแต่งงานโทมัสกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงจดหมายฉบับหนึ่งซุกใต้หมอนของเอเวลิน ขออภัยที่ข้าต้องจากเจ้าไป มีบางอย่างที่ข้าไม่อาจอธิบายได้ อย่ารอข้าเลยเอเวลินข้ารักเจ้า แต่ข้ากลับมาไม่ได้จริงๆ เช้าวันนั้นเอเวลินในชุดเจ้าสาวสีงาช้างเดินขึ้นไปบนหอคอยเหนือแอบบี้ เธอรอและรอ จนฟ้าครึ้มฝนตกและเธอกระโดดลงจากระเบียง จบชีวิตไว้พร้อมหัวใจที่แหลกสลาย ตอนที่ 2 เงาที่รอคอย คืนฤดูใบไม้ร่วงผ่านมา 200 ปีกลุ่มนักท่องเที่ยวแอบเข้าไปถ่ายคลิปในราฟฟอร์ดแอบบี้เพื่อล่าผี พวกเขาเดินไปยังหอคอยเก่าเสียงฝีเท้าก้องสะท้อนบนพื้นหินเปียกชื้น หนึ่งในนั้นหันกล้องไปทางหน้าต่าง และในจังหวะฟ้าแลบ ภาพผู้หญิงในชุดเจ้าสาวสีขาวซีดผมยาวรุงรังยืนมองออกนอกหน้าต่างด้วยสายตาเศร้าสร้อยปรากฏอยู่แค่ไม่กี่วินาที เธอไม่ขยับไม่พูดอะไร แค่ยืนอยู่ตรงนั้นราวกับรอใครสักคนกลับมา ตอนที่ 3 ความจริงที่หลงลืม จากการค้นเอกสารโบราณที่ห้องใต้ดินนักประวัติศาสตร์คนหนึ่งพบความจริงว่า เซอร์โทมัสไม่ได้หนีไปแต่ถูกลอบสังหารโดยน้องชายของเอเวลิน เพราะเขาไม่ต้องการให้โทมัสแต่งกับพี่สาวเพื่อควบคุมมรดกทั้งหมด จดหมายฉบับนั้นไม่ใช่ของโทมัสแต่ถูกเขียนขึ้นโดยคนร้าย ความจริงไม่เคยถูกเปิดเผยเอเวลินตายอย่างเข้าใจผิดและดวงวิญญาณของเธอก็ไม่เคยสงบ เธอยังคงสวมชุดเจ้าสาว เฝ้ารอชายคนรักที่ไม่มีวันกลับมา ตลอดกาล คำสาปของรักแท้ที่ไม่สมหวัง หากวันหนึ่งเธอได้รู้ความจริง เธอจะให้อภัยหรือจะโกรธแค้นจนพาทุกชีวิตลงไปอยู่ในความตายเช่นเดียวกับเธอ